ต้องเหยีย
นี่นะครับวันนี้นะ ตามติดชีวิต หนุ่มน้อยนะฮะ น้องๆหลานๆนะฮะกำลัง บึ้งไหมบึ้งหรือบุ้งวะ
บึ้ง
อะไรนะเพ บึ้ง กำลังเยรูหาบึ้งนะฮะ <laughs> โอ้มันเยได้ของมันจริงนะนี่ เฮ้ยมีไหมนี่
มันไม่กัดเลย
มันไม่กัด
มันรูชาขนาดนี้มันไม่น่าจะมีอ่ะ
อืม นี่นะฮะ
นี่นี่รูหนึ่งอีกรูหนึ่งด้วย
ได้ไม่ได้ดูฮะบึ้ง
ว่าว่าอีกรูหนึ่งอีกรูหนึ่ง
บึ้งตัวยังใหญ่นะเนี่ย โอ้เนี่ยมันเยรูออกมาเลยนะ อุ้ยหลายรูเลยพี่ นี่นะ เยอะมากเลยเดี๋ยวเออเอาน้ำโยนเลยได้ไหม
มึงเดินไปเอาน้ำมาก็ได้นะ
น้ำอยู่ไหน
ไปกดมา
เดี๋ยวแป๊บนึง
น้ำในสระไงเอาถัง
นี่ไงเนี่ย ไม่ใช่
เจอแล้ว นั่นนั่นมีมี
หนีบแล้วบอก มีไหม
มีแต่มันไม่กัดครับ
อ๋อต้องมันต้องกัดใช่ไหม
ครับ
โอ้นี่ครับ
เดินไปเอาน้ำมา
ภูมิปัญญาเด็กน้อยนะใช้เบ็ดนะฮะเยรู้ให้มันกัด พอกัดเสร็จมันออกมาแล้วนี่ฮะ อะไรบึ้งบึ้งนะอู้เดี๋ยวไม่เคยถูกสักทีนะอู้ตัวใหญ่เลยนะ เดี๋ยวผมจะขอน้องขับไปเลี้ยงสักตัวนะ เฮ้ยดูสิ เขาก็ว่ากินได้ด้วยนะ แต่เขาจริงเขาเอาทำหวยนะนี่ แต่อันนี้มันเอามาเยจะเอาไปเลี้ยงเอาไปกินนี่
เลี้ยงอ่ะ
โอ้จะเอาไปเลี้ยงนะฮะโอ้เด็กน้อยนี่นะฮะโอ้ในนี่มันในสวนนะฮะในสวนป่าผมนะ เด็กน้อยเขามา
เออน้ำ
กัดแล้วบ่
ไม่กัดเลย
มันมีไหมล่ะ
ไปเอาน้ำก่อน
มันมีไหมล่ะ
ไม่รู้เลย
ไปแย่อยู่ตรงนั้นไม่หลายตรงนั้นก็มีนะ
ไปไปเอาเอามากัดก่อนเอาน้ำมาเยดูดิ
แต่ตรงนู้นนะมันเกิดใกล้ใกล้ๆพวกตัวนี้เลย
เออไปดูไปไปดูดูไปไปไป
มันมีด้วยมันออกมาด้วย
โอ้ดีนะฮะ ตามติดชีวิตโอ้ดิ โอ้โหยังใหญ่นะของแท้นะโอ้เก่งเดี๋ยว เดี๋ยวลุงขอไปเลยตัวหนึ่งนะ
ครับ
เออ
มีตัวหนึ่งอยู่ตรงนั้นสีฟ้า
<laughs> มันมันกัดเลยเหรอ
ครับ
โอ้ใหญ่ๆแล้วมันกัดออกมาโอ้ผู้ปัญญาเด็กน้อยนะสุดยอดเลยนะฮะ เนี่ย ตามติดชีวิต เด็กน้อยหาบึ้ง ไม่ได้ไม่ได้มันมันยังไม่หยอดน้ำมันว่ามันยังไม่กัด มามาไอ้ลีโอ มาดูพอดีมาทำคืออยู่ <laughs> อะไรนะบึ้งใช่ไหม บึ้งเออผมเนี่ยไม่เคยถูกเลย โอ้พี่เอไม่ห่อฟรังเลยอะ นี่ไงนี่ เก็บกินเนอะ โอ้นี่ฮะสวนฝรั่งกิม ฝรั่งกิมจูไหมโอ้ผมก็เรียกจำไม่ได้นะ ดูนี่ฮะ ถ้าปลูกขายได้กินได้ห่อนะฮะแต่พอดี หมดต้นที่แกขายไปแล้วเนาะ ตอนนี้มาตามติดชีวิต
อันนี้รูที่ได้นะตัวนี้
โอ้ตัวนี้ตัวนี้ใช่ไหม
ตัวนี้อยู่ในรูนี้นะ
โอ้ตัวนี้อยู่ในรูนี้นะฮะตัวนี้ฮะโอ้จะรูนี้เลยฮะ น้องก็เอาเบ็ด เย่ไปให้มันกัดนะโอ้สุดยอดเลยอะโอเค
อยู่ตรงนั้นอ่ะ
เอาเดี๋ยวไปดูอีก อันนี้กำลังเย่นะฮะ อันนี้เห็นมันกัดเลยเหรอ
กัดแล้ว
เนี่ยดูนะ ไม่รู้จะสำเร็จไหมนะฮะ กัดไหม เย่แล้วมันกัดกัดเลยเหรอ
ตอนตอนนั้นมันดึงออกมาได้เลย
อ๋อต้องเย่ให้มันกัดอ๋อสร้างความรำคาญให้ตัวบึ้งนะฮะ บึ้งเกิดความรำคาญมากัดเบ็ดติดออกมาโอ้ได้หนึ่งตัวแล้วฮะ ตัวใหญ่มาก <laughs> เอาไปเลี้ยงสวยงามเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วเหรอ
นี่ไงนี่ไง มาแล้ว
โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะนี่นะฮะ โอ้ยของแท้นะฮะไม่ได้ไม่ได้อำกันนะฮะ ติดแล้วป่ะ
ดูหน้ารูมันเลย
โอ้อยู่หน้ารูเลยฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรา เราดูเฮ้ย
เราเจอพี่จะแหว่งไปทางนู้น
เฮ้ยมันมาแล้ว มันมาแล้วฮะโอ้เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว ของแท้นะฮะ โอ้
เธอให้มันออกมาก่อนค่อยจะคุบ
มันวิ่งเร็วเหรอโอ้ยนี่นี่อุ้ย โอ้ยของแท้เลยครับตัวนี้ เอามันจะออกมาไหมนี่ มันกัดไหม
กัดครับ
โอ้ระวังนะกัดเจ็บนะแต่ไม่มีพิษนะฮะนี่ฮะบึ้งนะฮะ เฮ้ย ตัวนี้นะ เป็นแนวทางสำหรับคนหาโอ้ยบ้ามันของแท้แล้วเนี่ยนี่ปล่อยดิ ปล่อยมันไม่กัดหรอกเดี๋ยวมันไม่หนีหรอกนี่นี่นี่อุ้ย ของแท้แล้วฮะเอาครับตะคุบไปครับตัวนี้ตัวเล็กนะโอ้สุดยอดเลยฮะ
อารามา
ภูมิปัญญาหนุ่มน้อยโอ้สุดยอดเลยเก่งมากครับ
เฮ้ย
เอาเดี๋ยวไปหาไปหาอีกนะฮะโอ้เดี๋ยวทีนี้ก่อนนะครับ
เดี๋ยว